คุดเป็นมังคุดรอบสุดท้ายของจันทบุรีแล้วนะ
เมียตามยกมังคุด
25 นี่หนัก
25 30
เราต้องมาเช็ดอย่างนี้ทุกลูกแล้วก็ใส่อย่างนี้ไปให้ลูกค้าด้วยเขาเรียกมังคุดจิ๋วคนสวนเขาเรียกว่าดอกมังคุดเขียวป้องไปเลยนะหูเหี่ยว
ฮะไหนดูชัดๆ
อย่าทิ้งนะ
พ่อ
ครับ
มังคุดเต็มเลย
เมียตามถามอะไร ยกมังคุด
ตอนนี้มาทำมังคุดเป็นมังคุดรอบสุดท้ายของจันทบุรีแล้วนะต้องบอกว่า
ของโปะน้ำร้อน
ถ้า
เอ้ยเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งคือทั้งจันทบุรีเนี่ยนี่คือชุดแทบจะแบบสุดท้ายแล้ว
ใช่ ชุดสุดท้ายแล้วค่ะ ถ้าใครที่เห็นคลิปนี้ถ่ายก่อนนะแล้วเดี๋ยวไปตัดต่อแล้วออกนั่นคือหมายความว่ามังคุดแม่ไม่มีขายแล้วนะ
อืม ไม่
เรื่องของเรื่องตอนนี้เราจะเป็นการชั่ง
<laughs> ครับ
ลบกับตะกร้า
เข่งใหญ่ใช่ไหมเหมือนที่เข่งใส่ทุเรียนนะเราลบ3โล
ใช่
ถ้าเป็นตะกร้าอย่างนี้ลบเท่าไหร่
2.5 ค่ะ
2.5 กิโล
ต่ออ่ะมารีบกด
เอาเลยเอาเลย
แค่21ตะกร้าเอง ไปครับ
27 ทอน 2.5
เดี๋ยว
5ก็ 24.5
27 ทอน 2.5 คืออะไร
ก็ลบออกไป 2.5
อ๋
27
2.5 ก็คือตะกร้าไง
อ
27 ตอน 2.5 2
เออเออเออ
เหลือเท่าไหร่คะ
ก็ 24.5 25 22.5 29ก็
25 29
26.5 27 26 24
27 อันนี้หนัก
30 31 26เอาละ28.5
29
เอาเท่าไหร่กันแน่
29
ให้แรงงานเข้าไป
ใช่
เออ
เห็นไหมเราปัดขึ้นตลอดเพื่อให้
ปัดขึ้นปัดขึ้นเราไม่มีปัดตก
ทุกคนได้เงินแล้วไม่ปัดลงเพราะว่ามันก็มีตัวงานคนงานเป็นตัวแปรด้วยเขาจะได้เงินมากขึ้นด้วย
แล้วมันคือความขยันของคนงานไง
อืม
คือเวลาที่ เขาชั่งกิโลอย่างเงี้ยเขาได้เป็นตากิโลใช่ไหมเขาก็
29
อืม
คูณเงินของเขาไป
อ่า
นั่นหมายความว่าเราทำให้เขาขยันมากขึ้น
ใช่ แล้วคนงานเนี่ยออกไปเก็บตั้งแต่ตีสาม
อืม
ใส่หมวกมีไฟออกไปเก็บเลยเขาบอกว่าเห็นดีกว่าตอนกลางวันไฟมันทำให้มันไม่มีแสงสะท้อนไฟมันก็เลยเห็นว่าคือลูกกับเขียวของใบไม้อ่ะ
อืม ครับ มันต่าง
มันต่างเพราะว่าบางทีเพราะอย่างเงี้ยเราต้องมาไล่อ่ะอย่างที่เล่ดูดำเนี่ยลูกค้าต้นๆเนี่ยที่จองไว้นานแล้วจะได้ก่อนเลยไปถึงกินเลยที่เป็นเขียวแล้วก็มีเส้นแดงๆอันนี้ก็ไปล็อต2ส่วนเขียวจัดๆเนี่ยรอล็อตต่อไป
มันเห็นได้ง่ายกว่า อ๋อ
แต่ว่าในหนึ่งกล่องเนี่ยส่งดำส่งสายเลือดส่งอะไรไปให้เพื่อให้เขาไล่กิน
อืม
ที่ผมต้องคอยบีบเบาๆอะไรอย่างเงี้ยเช็คเนื้อมันอาจจะมีเปลือกที่แข็งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีมันอาจจะไปไม่ได้หมดแต่ เราก็มีทางออกคือ กวน
ฮะ มังคุดกวนเนี่ยนะ
มังคุดกวนใช่
จริงเหรอ
แล้วถ้ากินแบบว่าแบบบ้านๆแบบเรากินจริงเนี่ยเวลาเคี้ยวเนี่ยต้องเคี้ยวทั้งเม็ดไปด้วยพวกผมกินเนี่ยไม่เคยคายเม็ดนะไม่ว่าจะเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ข้างในเคี้ยวหมดมันจะกลายเป็นกากเป็นไฟเบอร์แล้วมันเป็นยาครอบจักรวาลเขาว่าอย่างนั้นเขาเชื่ออย่างนั้นแต่พอมังคุดกวนอ่ะเรากวนเม็ดไปด้วย
อ่า
พอเวลาแต่ว่าคือเม็ดมันจะไม่กลายเป็นแบบกรอบๆแบบเหมือนที่เรากินสดนะมันจะกลายเป็นหนึบๆหนึบๆแล้วอร่อยมากอยากให้คนรู้จักว่ามังคุดกวนแล้วพร้อมมีเม็ดเนี่ยมันดีอร่อยมีหนึบมี texture และมีประโยชน์
ใช่ เป็นยาเป็นยา
มังเอาจริงเหรอมังคุดกวนเนี่ยนะ
ใช่
เย้ โอ้ยโอ้ยเจ็บขาเจ็บไม่ไหวละ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
อายกไม่ได้นะ
เดี๋ยวนะ
โอ้
อ้อนเมียแหละดูออก
อ้อนเมียสำออย
โอ้ เจ็บโอ้ย
อะไร มีมุกเดี๋ยวนะเอางี้เลยเหรอ
ยกไม่ได้แล้ว
วันนี้แม่ส่งมังคุดอยู่นี่เขาไปที่สวนอีกสวนหนึ่ง
อืม
6 ชั่วโมงเขาบอกที่รักเราห่างกัน6 ชั่วโมง
ไม่ลดน้ำหนักแล้วไงเคลียร์
เรียบร้อย
ฮะ
ตังค์กับ
ทั้งหมด 21 ตะกร้าตะกร้าเฉลี่ยเข้าไปประมาณ25
ใช่
โลต่อตะกร้า
ก็
เดี๋ยวนะหอบทั้งคู่เลยเนี่ยหอบดู
ไม่หอบไม่หอบ
ไม่หอบไม่หอบไม่หอบ
ไม่หอบแค่อาบน้ำมาสหน้าเสร็จแล้วก็เนี่ยแหละ
สารภาพเหอะเพราะช่วงนี้พ่อติดซีรีส์เพราะอยากรีบทำอะไรให้เรียบร้อยเสร็จแล้วจะได้ไปนอนดูซีรีส์
เออ ใช่
อยากมานี่เอา
เออ
iPad มาเลยนะแบบว่าติดมาก
ชวนดูซีรีส์
เมียป้ายยา
เนี่ยป้ายผู้จัดการป้ายด้วยป้าบุ๋มป้ายด้วยตั้งแต่แอนท้องอ่ะดูซีรีส์เกาหลีแล้วอีเราภาษาเกาหลีก็เก่งมากฟังไม่รู้เรื่องภาษาไทยก็แตกฉานสุดๆอ่านไม่ทัน
เออ
จนทุกวันนี้อ่านทันจับใจความได้
คราวนี้ยาว
แล้วกลับไปดูภาษาอังกฤษต้องรีไวมันพูดว่าอะไรนะ
<laughs>
เดี๋ยวพ่อจะไปกินปูเพราะว่าแม่ทำไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วทั้งปูทั้งกุ้ง
อ่า
พี่เกิดเป็นคนเผาให้ทุกอย่างให้
ผัดตะแกรงโอ้โหทุกอย่างทำไว้รอไป
เสร็จแล้วยังไงต่อ
พรุ่งนี้ต้องส่งไง
อ๋อเดี๋ยวจะบรรจุตามกิโลส่งตามออเดอร์
ใช่เพราะว่าแอนรับออเดอร์ไว้หมดแล้ว
อ่า
นี่พวกนี้นี่คือมีเจ้าของหมดแล้วนะ
อ่าอ่า
ใช่แต่
แสดงว่าคลิปนี้บอกไว้ก่อนเลยนะนี่คือภาพในอดีตที่ผ่านไปแล้วสำหรับคุณในตอนนี้
หมดไปแล้ว แต่วันนี้แม่มีเรื่องเด็ด
ยังไงแม่
คือเรื่องของเรื่องวันนี้ มังคุดจิ๋ว
ประมาณลูก
ถึงเลย
มะนาวเล็กๆอันหนึ่ง
เออใช่ใช่
มะนาวเล็ก
ลูกนี้คือลูกมาตรฐานที่ส่งลูกค้า
ๆโอ้โห
แต่เนี้ยเขาเรียกมังคุดจิ๋ว
จิ๋วเลยจริงจิ๋วมาก
หรือว่าที่คนสวนเขาเรียกว่าดอกมังคุดใช่ไหม
อ่ ดอกมังคุด
แล้วเวลาเราคัดส่งลูกค้าเราก็จะแยกลูกพวกนี้ออกใช่ไหม
อืมอืม
แล้วเสร็จแม่ก็โอ้โหเห็นว่ามันเยอะสงสารยายยายอะ มานั่งควั่นแล้วก็ควักเนื้อเอาไปกวน
อืม
วันนี้แม่เลยทำไงรู้ไหม
อืม
มีลูกค้าทักมาซื้อมังคุด
อืม
แม่ใช้วิธีไงวะตอนนี้แม่ก็เลยเอาจิ๋วๆเนี่ยถามลูกค้าว่าเอาไหมเอาไหมคะมีมังคุดจิ๋วสนใจไหมลูกค้าเป็นลูกค้าเก่าเคยซื้อของเราไปแล้วเราชอบใช่ไหม
อืม อืม อืม
ลูกค้าตอบแบบไม่คิดแล้วโอนเงินเลยลุงโอ้โหปีนี้แบบ
เออเออ
แล้วเนี่ยแม่ไม่ต้องมานั่งหลังขดหลังแข็ง
คือมันรู้สึกดีที่มีคนเข้าใจ
ถูกต้อง
แล้วเขาก็กำลังจะได้ของ
แล้วเขาเคยได้รับของของเราไปแล้วแล้วเขาชอบให้ดู
อ่าเออ
คำว่าจิ๋วแต่แจ๋วคืออะไรนี่
เฮ้ยเฮ้ยมันก็จิ๋วไปตามแบบ
ให้เปรียบเทียบ จิ๋วไปตามแต่ถามว่าอร่อยไหมลุง แล้วอร่อยมาก
แล้วรถเต็มอ่ะเออ
มังคุดธรรมชาติของมันหวานอมเปรี้ยว
อืม
แล้วไม่มีเม็ดเวลาแม่ใส่ไปอ่ะมีลูกค้าแบบต่อว่าแม่ว่าแบบใส่ลูกเล็กมาทำไมทำไมลูกมันเล็กจังอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างที่บอกว่าเราคละไซส์ไง
คือ
ดูสิ
นี่โหสวยมากเห็นไหม
อืม
ขาวจั๊วะที่บ้านเรากินกันอย่างนี้นะมันสุดยอดแล้ว
อืม
ใช่
โพก็กินอย่างนี้
แล้วอย่างที่บอกนะแม่ก็เลย
อย่างที่บอกเลยบอกเลย
บอกเลยว่า
ว่า บอกอย่างนั้นแหละ
เครียด
เดี๋ยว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 มานี่คือมา
บอกไปเลย คือไหนอะปูไหนอะกุ้ง
เดี๋ยวอยู่ตรงนู้น
พ่อเอาตรงนะ
รอนานมาก
อาการพ่อคืออะไรรู้ป่ะลุงสรุปเลยโมโหหิว
มากโมโหหิวมาก
ติดเมีย
ติดเมียเรื่องของเรื่องจะต้องให้เมียไปทำให้ว้าย
เรื่องอะไรติดเมีย นี่ไงนี่ไง
<laughs>
ก็อยู่สวน
คือมีความขิงนะ
ใช่
เออเออ
แล้วก็อย่างที่บอกนะคะปูเนี่ยเราต้องเลือกแบบนี้นะคะนี่ยิ่งถ้ามันตรงนี้กระดองเป็นน้ำตาลน้ำตาลอย่างเงี้ยแน่นแน่นอน
อ่า
ลุงลองอ่ะลุงลองใช้มือทำน้ำหนักดูอ่ะ
อ่าเอ้ยโอ้โหมีน้ำหนักมีน้ำหนัก
คือ
ใช่ พ่อหนัก
พ่อหนัก
โอเค
พอ
จะมาอธิบายอะไรกันตอนนี้ไม่ได้พ่อหนัก
เนี่ยดูสิแล้วยังไม่มีใครประเดิมเพราะรอคุณแม่อยู่เนี่ย
เออเออ
โอเคโอเคงั้นเราก็ไปกินกันก่อนแล้วกันนะคะลุงเล่เองก็หลายๆคลิปไม่ได้กินเลย
เออเออ เออใช่สงสารลุงเล่หน่อย
คลิปนี้ ใช่
พ่อวันนี้ทำอะไรกันเนี่ยวันเนี้ย
ครับ วันนี้เดี๋ยวต้องไปคัดมังคุดมาคัดลูกมาเช็ดลูกเอายางพวกที่ติดลูกหรือว่าพวกแบบว่าอย่างอื่นอะที่มันแบบว่าทำให้ลูกแบบดูไม่สวยสกปรกเนี่ยออกให้มากที่สุดแล้วก็คัดลูกที่สวยและมั่นใจว่าเนื้อข้างในเนี่ยงาม จะ แม่เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
จะไปคัดมังคุดเดียวแต่เช้าเลยเหรอ
แต่เช้าเลยเหรอแม่
อ้าว drink
เฮ้ย
แหมพ่อก็เห็นอยู่ทุกวัน
อ่า
นี่ไงเฮอร์บูมันเป็นน้ำสมุนไพรสำหรับสตรีนะคะ
ฮะ
ทำไมต้องสำหรับสุภาพสตรีขนาดนี้
อ้าวก็พ่อเขาชอบบอกว่าแม่ ผิวสวย
จริง
ดื่มอันเนี้ยพ่อก็เห็นว่าแม่ดื่มมาเป็นเดือนแล้วใช่ไหมน้ำสมุนไพรตัวนี้มันเป็นน้ำสมุนไพรที่หมักสดไม่ได้บดผงไงลุง
อือหือ อืม
อ่า
แล้วก็มันทำให้ร่างกายดูดซึมได้คุณค่าจากสมุนไพรเต็มๆช่วยปรับสมดุลธาตุแล้วก็ทำให้เลือดไหลเวียนได้ดี
อ่า
ใช่มันก็ส่งผลให้ผิวนุ่มเปล่งปลั่งสดใสแล้วหน้าใสไร้ฝ้ากระด้วยนะ
อ่า อืม
แบบมันช่วยทำให้ภายในสะอาดอะ
อืม
ประมาณนั้นอะ
เหรอ
เดี๋ยวพ่อมองแม่เยิ้มเบอร์นั้นเลยเหรอเดี๋ยวก่อน
จริงเปล่า
แบบสะดุดในความเปล่งของแม่อย่างนี้
เอาเราเป็นผู้หญิงไงเราก็ต้องสะอาดทั้งภายในภายนอกไง
ไม่แต่ เปล่งจริงๆวันนี้แบบเออผิวโหสวยใสมาก
หลงเมีย
อืมอืม
หลงเมียแล้วเราก็แค่ดื่มวันละ
อืม
1-2 แก้วเช้าเย็นเอง
เฮ้ยแค่นั้นเองเหรอ
ใช่พ่ออร่อยกินง่ายแล้วก็เป็นหวานอมเปรี้ยวนิดๆเลยถ้ากินไม่หมดก็แช่ตู้เย็นเอาไว้แต่ว่าตอนนี้
อ๋อ อืม
มันใกล้จะหมด
อ่ะแม่ดื่มเสร็จแล้วเดี๋ยวตามมานะจ๊ะ
ได้พ่อเดี๋ยวพ่อจะไปแบบนี้ไม่ได้ก็แม่ก็พูดทิ้งท้ายไว้แล้วไงว่ามันเหลือขวดสุดท้ายแล้วเรื่องของเรื่อง
ไปคัดมังคุดนะจ๊ะ อะไร ให้พ่อสั่งให้เลยอย่างนี้เหรอสั่งได้ที่ไหน
พ่อก็สั่งให้หน่อยดีที่ Facebook herbuthailand Beauty Drink
อือฮึ
หรือว่า Line @herbuthailand
ก็เธอก็เก็บเงินฉันไว้หมดแล้วเธอก็สั่งเองดิ ไปละ
<laughs> เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไปเก็บก่อน
เออ
แม่
ครับ
อยากรู้จริงๆเมื่อกี้กินแล้วมันยังไงนะลุงไม่เคยเข้าใจยาสำหรับสุภาพสตรีอ่ะ
คือความเป็นผู้หญิงเนี่ยนะมันก็คือมันต้องแบบเขาเรียกว่าสะอาดทั้งภายในภายนอกอะแล้วบางทีเรื่องภายในมันเป็นอะไรที่เรามองไม่เห็นด้วยไง
อ๋ออันเนี้ยแหละสำหรับสิ่งนี้
ใช่ สำคัญเลย
สำคัญที่สุดคือประโยคท้าย
กระชับรัก เข้าใจเปล่า
กะฮะกระชับรักเอาตรงๆนะลุงไม่ได้คิดถึงความรักเลยลุงไปคิดถึงกระชับอย่างอื่นมากกว่า
มาหาแม่นะ เฮ้ยกระชับรัก ผิวสวยยันลูกเลย <laughs> อ่ะมานี่แหละค่ะเคล็ดลับของแม่ เช้าขึ้นมาเราก็ต้องแข่งกับเวลาอีกไงเพราะเดี๋ยวรถจะมารับใช่ไหม
อืม อืม
และอย่างที่บอกเราต้องมาเช็ดอย่างนี้ทุกลูกเพราะว่าเนี่ยบางทีมันจะมีแบบว่าคราบขาวๆมันก็ดูไม่ค่อยแบบสะอาดน่ากินใช่ไหม
อืม
แล้วก็มันก็จะมีลูกอย่างนี้เห็นเป็นยางๆอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ต้องขูดออกเพราะบางทีลูกค้าเขาแบบเอ้ยไม่เข้าใจไอ้ที่มันเป็นยางๆอย่างเงี้ยเวลาเราเห็นน่ะมันไม่ได้เสียนะลองแกะไหม
เออเออเออยังไง
นี่
เฮ้ย
นี่นี่คือนี่
อ้าวเดี๋ยว
มีคนรอกินไง
จ๋า เอาอีกแล้วจ๋า
<laughs> เวลาในหนึ่งกล่องอ่ะใส่ไปให้แบบว่าไล่ระดับมังคุดเนี่ยสามารถ เก็บไว้ได้เป็นสิบสิบวันแอนก็จะให้ความรู้ว่าไล่จากลูกดำๆไปก่อน
คือแสดงว่าตั้งใจ
ตั้งใจ
ไม่ใช่แบบสักจะใส่อะไรก็ใส่ในกล่องให้ลูกค้าไม่ใช่ใช่ไหม
ถูกต้อง ถูกต้องแต่ถ้ามันเขียวป้องไปเลยนะเราไม่เก็บนะเขียวป้องไปเลย
เขียวฟ้องคืออะไร
เขียวเขียวอ่ะเรายังไม่เอาแต่ว่าอันนี้ก็เก็บได้ไง
อืมอืม เขียวแอปเปิ้ลเลยอ่ะ
เก็บได้ไงสาเหตุที่เก็บได้เพราะอะไรเห็นจุดแดงๆไหม
อ่าเลือด
จุดแดงๆเข้าเนี่ยแปลว่าคือมังคุดมันมีความเป็นมังคุดที่จะสุกแล้วอะแบบถ้าเขียวเกลี้ยงไปเลยแบบเนี้ยสมมตินะเก็บไม่ได้
อืมอืม
เก็บมาก็ไม่สุกแต่ถ้ามีอย่างนี้แดงๆปุ๊บเนี่ยเป็นสัญญาณเลยว่าเนี่ยเอามาเก็บวางไว้ก็สุก
อืม
ไม่แล้วคนงานเห็นได้ไงจุดแค่นั้นนะ
สุดยอดคนที่เขาชำนาญอ่ะเขา
อืม
คนที่เก็บ
ทำได้ไงลุงอย่างอันนี้คือมังคุดจิ๋วแล้วก็คัดเกรดเป็นมังคุดจิ๋วไปเลย
ให้มันชัดไปเลยว่ามังคุดจิ๋วคือมังคุดจิ๋ว
ใช่
ถ้าสั่งมังคุดธรรมดาจะได้มังคุดธรรมดา
มังคุดคละไซส์แต่ว่ามีมังคุดจิ๋วอยู่แค่ประมาณ 4-5 ลูก 3-4 ลูก
ต่อ
ต่อหนึ่งกล่อง
อ๋อโอเค
เพื่อให้ลูกค้าได้รู้ว่าคละไซส์ไงคำว่าคละไซส์ไงแล้วก่อนจะลงกล่องนี่นะเราก็ใส่อย่างนี้ไปให้ลูกค้าด้วย
อ่าอ่าอ่า
ใส่บางลูกเพื่อที่เนี่ยเวลาอยู่ในกล่องเนี่ยเขาจะได้แบบว่ามีการแบบรองรับการกระแทกซึ่งกันและกัน แต่อย่างที่บอกนะว่าอันนี้คือลูกค้าจองหมดแล้ว
พื้นฐานมังคุดไม่ใช่เป็นผลไม้ที่ออกแบบ
ทีเดียวตู้ม
ปีนี้ออกปีหน้าไม่ออกมีอย่างนี้ด้วยเหรอแม่
มีเหมือนเขาต้องใช้เวลาฟื้นตัวลุง
อ๋อเหรอ
คือเหมือนปีนี้แบบว่าโหเขาออกลูกให้เราดกแล้วนะปีหน้าเขาเหมือนขอพักก่อนแต่ก็ไม่ใช่ไม่ออกนะก็ออกแต่ว่าพักก่อนพักแป๊บนึง ปีนี้อย่างที่บอกว่ามันเขาเรียกว่าอะไรสภาพอากาศมันแปรปรวนนะคะจนทุเรียนหมดเกือบหมดฤดูแล้วอะมังคุดถึงเริ่มมาดกอะก็อันนี้ก็เป็นที่มาว่าทำไมลูกค้าเขยจันเนี่ยถึงต้องรอคือถ้าลูกค้าสนใจจริงๆเขาก็รอไงอีกวันหนึ่งสุกแล้วก็ทยอยส่ง
เข้าใจอย่างหนึ่งเลยนะว่า
ค่ะ
มังคุดไม่ได้เก็บง่ายๆไม่ได้เก็บง่ายๆ
<laughs> แน่นอน นี่เอาจริงๆนะที่สวนแม่มีลองกองเพียบเลยนะ
เนี่ย นี่คือน้าจ๋ากับลุงเนี่ยไปมั่วนิ่มสวนของแม่แล้วก็ไปสอยมาและนี่คือถุงเอากลับบ้าน
เราไม่ได้มั่วนิ่มเราเป็นลูกหลานลุง
เนี่ยโอ้ย
นี่อันนี้หูเหี่ยว
ฮะไหนดูชัด
นี่อันนี้เห็นไหมเห็นยางไหม
ๆ
และเห็นความกากลายขี้เหร่สุดๆของมันไหม
ดูขี้เหร่มากแม่
อ่ะแล้วดูหูเหี่ยว
ลุงเห็นอย่างเงี้ยเสียทิ้ง
บางทีแอนใส่เข้าไปในกล่องลูกค้าก็จะดุ แต่เราอยากจะบอกว่าก็เลือกทานอันนี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วอย่าง
บ้าจริงเหรอที่กินได้จริงเหรอ
โทรหาลูกค้า
แกะเลยแกะแกะแกะ
จริง อันนี้แบบขี้เหร่ที่สุดแบบของความเป็นมังคุดแล้วนะ
อืม
พร้อมยัง
อ๋อ
พร้อมยัง
หนึ่งเฮ้ย
<laughs>
โอ้นั่นเลยอ่ะโอ้ข้างนอกนี่คือแบบทิ้งแน่ๆร้อยทั้งร้อยเป็นลุงอะทิ้งลุงก็ไปสังเกตเหี่ยวเหี่ยวก็คงแบบมันคงเสียแล้วมันคง่เน่าแล้ว
ใช่ ใช แบบเหมือนมันไม่น่ากินน่ะ
ลุงขอกินได้ไหมอันนั้น
แล้วลุงบอกด้วยว่ารสชาติเป็นไง เป็นไงลุง
เนื้อยังคงเหมือนมังคุด
ถูกต้อง
ความหวานยังอยู่
ถูกต้อง
ความเปรี้ยวโอ้โหนี่มาเลย
ใช่
คือมังคุดอะเปรี้ยวหวานมันมาพร้อมๆกันอยู่แล้ว
คือมังคุดอ่ะ ใช่อย่างที่บอกถ้าลูกค้าได้แบบนี้ไปอย่าทิ้งนะ
ขอให้ดูผิวด้านในของเขา
มังคุดที่กินไม่ได้คือมังคุดแข็ง
เดี๋ยวนะมังคุดแข็งๆบีบไปนี่มันดูแข็งๆเป๊กๆเนี่ย
อ่ะ บีบไปแล้วมันแข็งอ่ะ ข้างในมันลงยางเนี่ยเห็นไหมมันมีรอยแตก
ทำไมอะ ไหน
นี่ความแข็งความตกดินของอันนี้นะ เนี่ยทั้งแข็งทั้งมีรอยแตกแยกเนี่ยอันนี้คือไม่เสี่ยงส่งให้ลูกค้าแน่นอน
โหยทุกกล่องที่แม่ส่งไปนั้น
ใช่
มีการทดไว้ให้แล้ว
ใช่ถ้าลูกค้าเจอลูกเสียในกล่องลูกค้าก็ได้ 4-5 ลูกนั้นไปทดแทน
อ๋อ
แต่ถ้าคนไหนไม่เจอลูกเสีย
ก็คือได้แถม
กำไร ไปเลย
โอเคโอเค
เวลาเราชั่งตากิโลเนี่ยเราจะชั่งเช่น5กิโลเราจะชั่งประมาณ 5.4 กิโลแต่เวลามันเดินทางไปถึงลูกค้าเนี่ยแล้วบางทีไปตรวจสอบที่ลูกค้าจะอยู่ที่ประมาณ 4.6 กิโลอะ
น้ำหนักไม่ตรง
น้ำหนักไม่ตรง
อ้าวเริ่ม
แอนก็จะอธิบายแบบนี้ว่า ผลไม้ทุกชนิดอ่ะเขาเรียกอะไรมันก็มีการคายน้ำอ่ะลุงเหมือนกับทุเรียนที่เราบอกว่าทุเรียนมันซิถูกไหม
อืม อืม
กับ ผลไม้ทุกชนิดมันก็คือมันก็ซิได้อะเขาเรียกว่ามันคายน้ำหรือมันระเหยน้ำออกไปใช่แต่ถ้าสมมุติว่าลูกค้าไปชั่งเองแล้วมันจะหายไปสัก
อืม
3-4 ขีดอะไรอย่างเงี้ยก็แปลว่าเป็นธรรมชาตินะคะ อ่ะนี่นะคะวันนี้เราก็ให้ความรู้เรื่องมังคุดนะคะแล้วก็ขอบคุณลูกค้าเขยจันทร์ทุกท่านที่ไว้วางใจแล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะโทรศัพท์มา
อุ้ยลูกออเดอร์เข้าเลยเหรอ อย่างนั้นเลยเหรอ
เอาไว้ก่อน ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่สนใจแล้วก็ทางเราก็พยายามให้ความรู้ได้เท่าที่แบบว่าเรารู้นะแต่เราอาจจะไม่ได้รู้ลึกแต่เราก็ให้ความรู้ได้จากประสบการณ์ที่อย่างที่แอนบอกว่าประสบการณ์ที่แอนเจอมาตั้งแต่เด็กขอบคุณลูกค้าเขยจันทร์ทุกท่านที่ออเดอร์กันเข้ามายาวเหยียดเลยนะคะทางเราก็จะพยายามคัดให้ดีที่สุดและรักษามาตรฐานของเราตลอดไปนะคะและสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตุ้งติ้งตุ้งติ้งให้เราด้วยนะ
แม่
ครับผม
ไปไหนอะ
อาบน้ำแล้วไม่ไหวรถมารับของแล้วแบบว่าเมื่อกี้ขนของเสร็จไปได้ไปประมาณ60ออเดอร์แต่ว่ากล่องหมดก็เลยค้างไว้ส่งพรุ่งนี้อยากดูเล็บแม่ไหม
เอาเข้างี้เลยเหรอแม่
ใช่ร้านทำเล็บต้องเข้าแล้วนะคะ
<laughs>
<laughs> นี่คือแบบว่ายังไม่อยากตัดเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้ายิ่งตัดสั้นกุดๆมันก็จะยิ่งกินเข้าไปไง
อ่า
ก็ให้มันยาวๆแล้วมันอยู่แค่ไหนแล้วตัดทีเดียวมันจะได้สะอาด
ตัดทีเดียวจบ อ่ามีตรรกะมีเหตุผล
ใช่ ใช่ตอนนี้ยังทำมังคุดส่งเลยเนี่ย